นี่กุรอานอายะนี้ก็ นะ สำนวนกว้างๆว่าอัลลอฮ์ได้ไปเยี่ยม นะครับ ถามว่าไปได้มีคนถามว่าเราไปนรกเฮ้ย ก็นะ รัฐมนตรีไปเยี่ยมคุกได้ป่ะ มันผิดหลักไปเยี่ยมมันไม่ได้เห็นเสียอะกีดะห์ตรงไหนเลยและนี่กุรอานอัลลอฮ์เล่าแล้วใครบอกเสียอะกีดะห์ล่ะ มึงจะไปก่อนนะ วันที่อัลลอฮ์บอกเราได้ถามยะฮันนัมว่าเต็มแล้วหรือยัง ไอ้นรกยะฮันนัมมันตอบกับเราว่ามีอีกไหม <laughs> มีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวแถวอาจารย์แถว นามสมัยก่อนเนี่ยเขาแปลว่ามีเพิ่มเพราะมาซิดมาจากซิอาดะห์ด้วยใช่หรือ นี่แสดงว่าอาหรับมั่วแล้วอาหรับบัดดูแล้ว เราดูอธิบายหะดีษนะครับ อิหม่ามมาอานัสบินมาเลกอัครสาวกท่านสำคัญ ท่านได้อธิบายกุรอานอายะห์ที่ว่าเยามะนะกูลลิญะฮันนัมเห็นไหม ฮาลิมตะละที่เนี่ยท่านบอกว่าไง กอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ กอลันนบีได้กล่าวเล่าให้เราฟังว่ายุล กอฟินนาริ พวกชาวนรกเนี่ยมันถูกถูกอะไรพวกกาเฟรถูกโยนลงไปในนรก นรกน้ำร้อนและเย็นมหาศาล วะตะกูลุฮัลมิมมาซีดพอโยนไปเท่าไหร่เนี่ยความที่มันยังไม่เต็มเนี่ยมันบอกว่ามีแถมอีกไหมมีเพิ่มอีกไหม รู้ไหมตรงนี้ที่พันนักเลงก็พูดว่านรกนรกยังมีที่ว่าง สำหรับคุณนะครับ ก็ก็ไอ้นรกมันตอบอย่างนี้เลย มันพูดอยู่อย่างนี้แหละใช่ไหม ฮัตตาตัวนี้ฟังให้ดีนะเข้าเรื่องละฮัตตายาดอา ฮัตตายาดอาร็อบบุลอิซซะ จนกระทั่ง พระผู้เป็นเจ้าแห่งเกียรติ ผู้มีเกียรติร็อบบุลอิซซะคืออัลลอฮ์ ยาดอา ริจละฮู ได้เอา เท้าถ้าแปลฟังง่ายๆนะครับ ถ้าแปลหยาบๆก็ตีนเลยนะ แต่ถ้าแปลกับราชาศัพท์กับมือกับพระหัตถ์ แล้วเท้าว่าไงพระบาทใช่ไหม จนกระทั่งนะครับ อัลลอฮ์ได้ทรงนะครับเอาพระบาทหรือเท้าของพระองค์ลงแย่ลงไปในนรก นะแล้วมันว่าไง ฮัตตายาดาร็อบบุลอิซซะ ฟีฮากอดาไม เนี่ย ตัวหะดีษเลย จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเท้ากอดัมนะเท้าเดียวกอดัมไอ้สองเท้าของพระองค์แย่ลงไปในนรก มัน มันชอบพูดดีนักโยนไปเท่าไรเท่าไรมันบอกมีอีกไหมมันเสีย แสดงว่ามันยังไม่เต็ม แล้วอัลลอฮ์เท้าแหย่ลงไปเนี่ยสงสัยคนไม่เคยฟังแล้วไอ้นี่มันอะไรอิสลามอะไรไม่เคยได้ยินก็จะได้ยินอะไรก็งางาอยู่ยังแหละใช่ไหม ก็แต่อิหม่ามบ้านท่านยังไม่รู้เลยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยนะ งั้นถ้าอิหม่ามคนไหนสงสัยนะนี่ใครไม่เนี่ยนะ นะแรมโบ้ซันนะอย่าเจตนะ ให้รู้ด้วยนะ <coughs> วะฟีริวายะตินอุครอฮะซันเมื่อกี้บอกกระดำนะแปลว่าเท้าในบางรายงานใช้คำว่าริจลุนก็เท้าเหมือนกัน อิหม่ามบุคอรีรายงานเนี่ยไม่เชื่อได้ไง ถ้าใครไม่เชื่อนะกาเฟรทุกวันในคนไม่เคยได้ยินอัลลอฮ์มีเท้าไม่เชื่อ ก็ไม่ได้เรียนหนักเน้นหนักเรื่องหะดีษก็แล้วแต่ที่ท่านก็ว่าไป พอเอาเท้าแหย่ไปในนรกเนี่ย ฟยันซาวีบะตุฮาอิลาบะดิน นะครับไอใน ในนรกเนี่ยนะครับก็เกาะตัวกัน บางส่วนเจาะบางส่วนจนกระทั่งล้น แล้วมันว่าไงผมล้นละฟะตะกูลุกัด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 แปลว่าอะไร นรกพูดว่าพอแล้วพอแล้วเต็มแล้วเพิ่งจะบอกว่าเต็ม ใช่ไหม นะ ที่จะเอาตรงนี้วันนี้เนี่ย ก็คือพวกอาชาอิเราะห์หรือพวก แถวภาคใต้วันซืนนี้ออกมานะครับ ออกมาดู YouTube คนส่งมาให้แต่ยังไม่ละเอียดเดี๋ยวจะตอบทีหลัง เขาบอกว่าอะกีดะห์ซะลัฟของเราชาวมักกะห์เนี่ย นะครับ เป็นหะดีษ เป็นหะดีษที่ใช้ไม่ได้ นะครับผมก็เลยส่งคนถามไปมันพูดภาษามาลายู นะคนที่พูดเนี่ยสองคนพูดเป็นภาษามาเลแล้วก็ส่งแปลไทยมา ผมก็สั่งพวกให้โทรไปถามมันดิไลน์ไปก็ได้ นะ และไอ้แบบไหนเนี่ยอย่างสะแฮของมึงน่ะ แบบไหนอย่างสะแฮไหนตอบมาหน่อยสิ นี่ก็ไม่ได้ดูถูกนะอัลลอฮ์คนเนี่ยพวกนี้คล้ายๆตับลีก ตัวตัวละดำมืดเลยสองคน ลูกศิษย์ผมไอ้รอมฎอนว่าไงอาจารย์ ผมส่งไปให้เขาดูอาจารย์ โอ้โหทุกตัวมันสกปรกขนาดนี้มิน่าละใจมันสกปรก <laughs> มันไปหาว่าของอัลลอฮ์รอซูลน่ะเป็นอะไร เป็นบิดาแล้วว่าเป็นบิดาซุปเปอร์บิดาอีก อัลลอฮ์เลยมันมันพูดไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเลยผมก็นึกว่าไอ้นี่นะ ไอ้ผมวันก่อนเราพูดว่ามุอาวิยะห์ไปเลี้ยงแพะไหนมา มันว่ามีหะดีษทั้งบุคอรีและมุสลิมไปดูแล้วไม่เห็นมีมุอาวิยะห์พูดอะไรผมก็เลยอยากจะตอบไปฟังไปก่อนมันอดทนไหมวะผมบอกไอ้มุอาวิยะห์ของมันเนี่ยสงสัยเพิ่งจะตื่นแล้วก็ไปตัดสตอแล้วก็ไปเก็บยางมาแล้วมึง อัลลอฮ์ยังมั่วที่สุด นะเอาละตอนเนี้ยผมกำลังจะพูดกับใคร เมื่อกี้ท่านแปลมืออธิบายมือไปตีความเป็นอำนาจ ตอนนี้ผมก็จะเข้าเรื่องของผมแหละ ผมก็อยากจะถามว่าไอ้พวก นะครับที่ตีความทั้งหลายที่แปลมือเป็นอำนาจเนี่ยไหนลองแปลตีนให้กูดูสิ ตีนน่ะแปลว่าอะไร บรรลัยเล่นกับแรมโบ้ไปเลย แต่อย่าแปลให้สวยกันนี่เราพูดให้มัน จะต้องการจะโจมตีคนที่มันทำลายอิสลามจะพูดกับมันดีๆได้ยังไงเดี๋ยวอะที่พูดจริงนะครับนบีสั่งให้พูดจริง วันวันก่อนนั้นสั่งให้พ่อพูดจริง และก็ไม่ต้องกลัวความการตำหนิ วะลาตะคอฟเรามาตะลาอิม ไม่ต้องกลัวใครที่จะมาประณาม นี่ในกุรอานมีไหมชัยฏานมันมันวันกิยามะฮ์มันบอก อย่ามาตำหนิฉันนะอย่าลาตาลูมูนีวะลูมูอัมใช่ไหม อยากมาตำหนิกูนะตำ ตำหนิตัวมึงเอง กูไปหลอกมึงก็เสือกเชื่อ ไอ้ชัยฏานมันบอกกับเราในวันนี้บอกกับพวกเราที่ไปว่ามันนำไป นั่นแหละ ให้พูดจริงแล้วไม่ต้องกลัวใครจะมาตำหนิหรือมาประณาม นี่ผมตามอัลลอฮ์และรอซูลผมพูดจริงเนี่ย เห็นไหม แต่บางคนบอกมีหะดีษนะมีในกุรอานอะไรนิดนึง บอกว่าคนอาเลมอาเลมเนี่ยมันจะตาย อะไรฮะซัน อินนัลลอฮะลัมยักบิดุลอิลมะอินมันยันตะซิฮุมินันนาส อัลลอฮ์น่าจะไม่ทรงเก็บความรู้ด้วยการ ถอดความรู้ออกจากผู้รู้ วะลากินยักบดุลอิลมะบิกับดินอุลามะแต่เราจะเก็บความรู้ด้วยการเก็บผู้รู้ผู้รู้ ให้ตายไปปีละคนสองคน ฮัตตาลัมยุบกีอาลิมันจนกระทั่งอาเลมไม่เหลือเลย เพราะคนอาเลมไม่เหลือเลยในบ้านป่าและพระโขนงที่ไหนก็แล้ว ถามว่ามุสลิมต้องการผู้รู้ไหม ไม่มีแล้ว อาคอซันนาสรุอาซายุฮาลา บรรดาสัพบุรุษผู้คนทั้งหลายก็ตั้งผู้นำรุอาซา โง่โง่เป็นผู้นำ ถ้าเป็นผู้นำแล้วก็แน่นอนต้องมีคนไปตอบไปถามปัญหาฟาซูอีลูพอมีใครไปถามแล้ว มันตอบยังไงนะพอมันตอบละฟาอัฟเตามันก็ฟัตวาตอบให้ฟังแต่เวลามันตอบเนี่ยมันไม่รู้นี่ ฟาดอลลูวาดอลลู มันหลงนะยังไม่พอมันทำให้สับบุรุษทั้งมัสยิดหลงไปอีก หะดีษนี้ตอนนี้ เข้าแล้วบ้านเราเข้าเกือบทั้งหมดแล้ว ใช่ไหม ก็มาเรียนที่นะครับ ถึงเก้าอย่างผมถามนะผมบอกให้พวกอาชาอิรอทั่วประเทศ โดยเฉพาะภาคใต้รวมทั้งอินโดมาเลด้วยนะครับ เพราะอะกีดะห์ที่ผมสอนอยู่อะกีดะห์ของประเทศซาอุดีอาระเบียนบีมุฮัมมัดที่เราส่งมาอยู่ที่นั่น แล้วก็ใช้กุรอานเป็นดำรัสของเราเป็นมาตรฐานคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดใครไม่เชื่อ ผมเกือบจะฮุกกลมเดี๋ยวนี้ได้เลยว่าไม่ใช่มุสลิม แต่นี่เป็น ความเชื่อนะครับ ของอาอาชาอิรอค้านกับอัลลอฮ์และรอซูลนะ เมื่อกี้ตีความมือเป็นอำนาจไหนถามสิ อ่า ไหนลองลองลองตีความให้หน่อยสินะครับ ถามแล้วนะอย่าอย่าอย่าเป็นชัยฏอนใบ้นะ ชัยฏอนใบ้เนี่ยแปลว่าอะไร นะครับ รู้แล้วไม่ตอบ แต่ชัยตานสดนะว่าไง ชัยตานสดเนี่ยคือรู้ผิดผิดแล้วเสือกไปพูด อันนี้เขาเรียกชัยตานสดตอนนี้เพียบเลย ชัยตานสดเพียบเลยนะ นะ ก็ผมก็เลยบอกอย่าเป็นชัยฏอนใบ้นะ ถามไปแล้วว่าท่านสามารถตีความมือเป็นอำนาจได้ นะมือมือพระหัตถ์เป็นอำนาจ ไหนลองพูดให้สวยหน่อยไหม ลองตีความหรือตะวินคำว่าพระบาทหรือเท้า ให้ดูสิจะตีความยังไง ผมให้สองเกียรมัดนะไออาชาอิรอหรือคณะเก่าบ้านเราไม่มีทางแปลได้เพราะไม่มีใครเขาแปลมึงเสือกทะลึ่งจะแปลกันใช่ไหมแต่แต่ไออำนาจเนี่ย ไอมือเป็นอำนาจยังมีคนแปลนะครับ นะ เอาสักหน่อยไหม มีสสแถวแถวหนองจอกนะครับ ก็ออกมาหาเสียง เสือกมาพูดเรื่องอะกีดะห์เตาฮีด มันจะหาเสียงก็หาเสียงมือเนี่ยไม่ได้ต้องแปลว่ากุดรอตผมจักหมั่นใส่ ส่งคนไปถามไหนตีนแปลว่าไงไปถามสิ